สวัสดีค่ะ สวัสดีการเย็นวันเสาร์นะคะ วันนี้ก็มาเจอกันอีกแล้วเนาะ เดี๋ยวขออนุญาตกลับตัวหน้ากล้องนิดนึงนะคะ เพื่อให้ทุกคนได้อ่านได้ โอเค อ่านได้ไหมเอ่ย โอเคค่ะ ทำไม โอเค ก็วันนี้เรามาคุยกันในหัวข้อว่าทำไมถนนกว้างจึงสำคัญต่อการเลือกที่ดินนะคะ วันนี้มาคุยกันในเรื่องนี้ค่ะ ซึ่งเดี๋ยวรอหลายๆท่านเข้ามาก่อนเนาะ วันนี้เรามาคุยกันเรื่องนี้เนื่องจากว่า โดยส่วนใหญ่นะคะเวลาที่เราไปดูที่ดินนะเนาะเราก็มักจะไปดูด้วยตัวเองบ้าง ไปดูกับเจ้าของที่ดินบ้าง ไปดูกับนายหน้าบ้างค่ะ ซึ่งบางครั้งที่ดินที่เราไปดูที่เป็นที่ดินดิบๆ คือที่ดินที่ยังไม่ผ่านการปรับปรุงใดๆนะคะ โดยส่วนใหญ่ถนนบางครั้งเนี่ยเป็นถนนดินบ้าง หรือว่าเป็นถนนคอนกรีตอะไรก็แล้วแต่ค่ะ แต่ว่าเราก็จะแบบบางคนอาจจะมองข้ามเนาะ มองข้ามความกว้างของถนน ไปนึกถึงแต่ความสะดวกของถนน เช่น ความสะดวกของถนนคือถนนเป็นดินนะ ถนนเป็นคอนกรีตนะ หรือถนนตรงนี้มันเชื่อมไปยังที่นั่นที่นี่นะอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าลืมจุดสำคัญ ลืมประเด็นสำคัญเรื่องความกว้างของถนนนั่นเองค่ะ วันนี้ก็เลยมาคุยกันในเรื่องนี้ค่ะว่าความกว้างของถนนเนี่ยจริงๆแล้วมันไม่ได้มีเฉพาะขนาดอย่างเดียวเนาะ มันมีอะไรที่มันแฝงอยู่กับความกว้าง มันมีผลพลอยได้ มันมีมูลค่าทางอ้อมของความกว้างของที่ดินของความกว้างของถนนด้วยเหมือนกันนะคะ วันนี้ก็เลยมาคุยกันในเรื่องนี้ค่ะว่าความกว้างของถนนเนี่ยทำไมจึงสำคัญต่อการเลือกซื้อที่ดินนะคะ เผื่อหลายๆท่านเนี่ยลืมจุดนี้ไปนะคะ เราก็เลยมาตอกย้ำนิดนึงหรือว่ามาแชร์ไอเดียแชร์ประสบการณ์แล้วกันค่ะว่าจากนี้ไปค่ะหลังจากที่คุยเราฟังแล้วจากหลังจากที่ฟังสิ่งที่เราคุยวันนี้แล้วนะคะ ก็จะได้ลองตระหนักแล้วก็ใช้ประเด็นนี้ในการพิจารณาเลือกที่ดินนะคะเผื่อท่านไหนที่กำลังลังเลเนาะว่าเอ๊ะแปลงนี้ถนนแคบแต่ว่าเป็นคอนกรีตแปลงนี้ถนนกว้างแต่ว่าเป็นดินเราจะเลือกอะไรดีราคาไม่ต่างกันมากแบบนี้แหละค่ะก็อาจจะสามารถทำให้หลายๆคนคลิกได้ค่ะว่าเลือกแปลงไหนดีนะคะนี่ก็เป็นที่มาที่ไปของหัวข้อในวันนี้ว่า ทำไมความกว้างของถนนจึงมีความสำคัญต่อการเลือกซื้อที่ดินนะคะโอเคเรามาเริ่มกันเลยค่ะอย่างแรกเลยนะคะข้อที่1เลยถนนกว้างเนี่ยก็คือเข้าออกได้สะดวกแน่นอนละค่ะเข้าออกสะดวกเนี่ยความหมายก็คือว่าไม่ใช่เพียงแค่ความหมายของคำว่าสะดวกอ่ะไม่ใช่เพียงแค่รถผ่านไปมาได้ง่ายรถไม่มีดินติดที่ล้อหรือมันไม่ติดลมหรือเข้าไปแล้วเนี่ยรถไม่ถูก ขีดข่วนด้วยต้นไม้ต้นหญ้าแบบนี้ค่ะนี่ก็คือ หลายๆคนอาจจะมองถึงความสะดวกในเรื่องนั้นแต่ว่าความสะดวกที่ลึกลงไปมากกว่าในเรื่องนั้นก็คือว่ารถเข้าไปพร้อมกันหรือว่าสวนทางกันได้พร้อมกันกี่คันยิ่งสวนทางกันได้เยอะยิ่งสามารถสวนทางกันได้โดยที่ไม่ต้องจอดแบบนี้แหละค่ะก็จะยิ่งเป็นที่มาที่ไปหรือตอกย้ำคำว่าสะดวกได้มากยิ่งขึ้นนะคะนี่เป็นเรื่องของความสะดวกในการเข้าออกอย่างแรกเลยและอีกอย่างหนึ่งก็คือความสะดวกในการเข้าออกเนี่ยมันมาถึงว่าสมมุติว่าเวลารถเข้าไปเนี่ย มันจะต้องแบบความเร็วได้เท่าไหร่แบบนี้แหละค่ะความเร็วของรถที่ผ่านเข้าออกเนี่ยต้องมากต้องน้อยแค่ไหน นี่แหละค่ะคือมันเป็นที่มาของคำว่าความกว้าง ถ้ายิ่งถนนกว้างรถผ่านไปมาได้เร็ว การเข้าได้เร็ว การเข้าถึงได้เร็วก็จะเป็นอีกส่วนหนึ่งนะคะที่ทำให้ที่ดินแปลงนั้นมันดูมีมูลค่ามันดูน่าสนใจมากยิ่งขึ้น จากความกว้างของถนน เพราะว่าพอมันมีความกว้างมากขึ้นนะคะ แล้วก็การเข้าออกสะดวกขึ้น ก็จะส่งผลให้ผู้คนอยากจะผ่าน ผู้คนอยากจะใช้เส้นทางนั้นเป็นเส้นทางเข้าออก ผู้คนอยากจะใช้เส้นทางนั้นในการสัญจร พอมีผู้คนยิ่งมาก ยิ่งมองเห็นได้เยอะ มูลค่าที่เกิดขึ้นกับที่ดินแปลงนั้น ก็ยิ่งจะเยอะตามไปด้วยค่ะ ดังนั้นนะคะเป็นข้อที่ 1 คือความกว้างเนี่ยสำคัญกับความสะดวกในการเข้าออกนะคะ ถัดมาค่ะข้อที่ 2 ข้อที่2เนี่ยหลายๆ คนอาจจะมองข้ามนะคะว่าข้อที่ 2 เราให้เหตุผลว่าถ้าถนนกว้างเนี่ยรถบรรทุกเข้าได้ รถบรรทุกในที่นี้ก็คือไม่ใช่เฉพาะรถ6ล้อไม่ใช่รถเฉพาะรถ10ล้อ มันรวมไปถึงรถพ่วงหรือรถขนาดใหญ่ทำไมถึงให้ความสำคัญกับตรงนี้คะเราอย่าลืมนะคะเวลาถ้าสมมติเราซื้อที่ดินสักหนึ่งแปลงเนี่ยเมื่อไหร่ที่เราต้องการจะสร้างสิ่งปลูกสร้างใด ๆ ก็แล้วแต่เนี่ย เวลาที่เราจะสร้างสิ่งปลูกสร้างแน่นอนมันต้องมีรถขนส่งใช่ไหมคะไม่ว่าจะเป็นรถขนส่งในการขนสิ่งปลูกสร้างขนอุปกรณ์ก่อสร้างขนต่างๆเนี่ยถ้าเป็นถนนเล็กถนนแคบเราคิดดูมันจะลำบากแค่ไหนในการก่อสร้าง มันจะลำบากแค่ไหนในการที่จะขนอุปกรณ์เหล่านี้เข้าไปที่บ้านของเรา แล้วถ้าเกิดมันลำบากเกิดขึ้น ความสบายใจเราเกิดขึ้นไหมก็ไม่สบายใจใช่ไหมคะมันก็จะส่งผลต่อกระทบต่อจิตใจ กระทบต่อหลาย ๆ อย่าง กระทบต่อการเชื่องช้าของการก่อสร้าง กระทบต่องบประมาณที่มันจะเพิ่มขึ้นจากการที่เราจะต้องแบบถ่ายใส่รถเล็กเพื่อเอาเข้าไปแบบนี้ค่ะนี่คือเป็นสิ่งแรกที่บางท่านอาจจะไม่ได้ให้ความสำคัญนะคะ อีกอย่างหนึ่งแม้บางท่านจะบอกว่าไม่บ่อยที่รถบรรทุกจะต้อง ไม่บ่อยที่เราจำเป็นจะต้องใช้รถบรรทุกขนของ ไม่บ่อยที่จำเป็นจะต้องใช้รถบรรทุก ผ่านเข้าไปในแปลงของเราไอ้ความไม่บ่อยนี่แหละค่ะมันจะก่อให้เกิดความลำบากที่เกิดขึ้นในอนาคตและอีกอย่างหนึ่งความไม่บ่อยตรงนี้แหละค่ะพอมันไม่บ่อยแต่เวลาที่มันเกิดขึ้นแต่ละทีเนี่ยมันสร้างความเสียหายมันสร้างความเดือดร้อนให้กับเรา และอีกมุมหนึ่งนะคะ ในกรณีที่อันนี้มองในมุมแบบ เสี่ยงจริง ๆ หรือในมุมวิกฤตจริง ๆ ก็คือกรณีเราเกิดแบบมีคนเจ็บป่วยในบ้าน มีเกิดไฟไหม้ มีเกิดอะไรต่างๆ ที่จำเป็นจะต้องใช้รถฉุกเฉินจำเป็นจะต้องใช้รถขนาดใหญ่เข้าไปในบ้านเราแบบนี้ค่ะ ถ้าถนนมันแคบคิดดูว่ามันจะเข้าได้ไหม ถนนมันแคบคิดดูว่ามันจะใช้เวลาแค่ไหนในการที่จะเข้าไปถึงบ้านเรา หรือเข้าไปถึงแปลงที่ดินของเรา แล้วถ้ามันเข้าไปถึงในเวลาอันควร เข้าไม่ถึงในเวลาที่มันควรจะเข้าถึงอะไรจะเกิดขึ้น ความเสียหายอะไรจะเกิดขึ้นกับเรา นี่คือสิ่งที่แบบว่ามันเป็นผลทางอ้อม จากการที่เราไม่ได้เลือกแปลงที่ดินที่มีถนนกว้างไปถึงบ้านเรา หรือไม่ได้เลือกแปลงที่มีถนนกว้างไปถึงที่ดินของเราแบบนี้ค่ะ นี่คือ ข้อที่ 2 ที่ความสำคัญของถนนกว้างที่เราควรจะมองถึงนะคะ ข้อที่ 3 ที่เราควรจะมองถึงอีกอันนึงในข้อที่ 3 ข้อนี้ก็คือเวลาเราขายต่อหรือเราปล่อยเช่ามันจะทำได้ง่าย เราลองนึกดูค่ะว่าเวลาที่เราขายต่อเนี่ยทุกคนพอเห็นถนนกว้าง ความสบายใจ ความสะดวกใจ มุมมองต่างๆ มันจะง่ายยิ่งขึ้น มันจะทำให้แบบเราไม่มีข้อตำหนิในเรื่องของถนน เราไม่มีข้อตำหนิในเรื่องของการเข้าถึงนะคะ แล้วปล่อยเช่าได้ง่ายความหมายก็คือว่า พอถนนกว้าง พอการเข้าออกสะดวก พอมีผู้คนมองเห็นได้เยอะ การปล่อยเช่าโดยที่เรายังไม่ต้องทำอะไรกับที่ดินแปลงนั้น มันก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งในการที่จะเพิ่มมูลค่าให้กับที่ดิน มันก็จะเป็นอีกทางเลือกหนึ่งในการที่จะให้ที่ดินของเราเนี่ยทำเงินให้กับเราโดยที่เราไม่ต้อง ลงทุนอะไรเพิ่มเติมใช่ไหมคะนี่คือผลพลอยได้จากคำว่าถนนกว้างจาก3ข้อที่ผ่านมานะคะจริงๆหลายๆคนนะคะมองถึงเรื่องถนนกว้างมาเป็นอาจจะเป็นอันดับ2อันดับ3รองจากราคารองจากรูปแปลงรองจากความกว้างของหน้าแปลงแบบนี้ค่ะแต่อย่าลืมนะคะว่าความกว้างของถนนหรือถนนกว้างเท่าไหร่เนี่ยมันคือเป็นองค์ประกอบที่มันส่งผลให้หน้าแปลงที่กว้างเนี่ยมีข้อดีมากยิ่งขึ้น มันส่งผลต่อราคาของที่ดินที่เราได้รับว่ามันคุ้มหรือมันไม่คุ้มกับราคาที่เขาตั้งหรือมันคุ้มหรือไม่คุ้มกับราคาที่เราจะต้องจ่ายให้กับที่ดินแปลงนั้นนะคะนี่ก็คือเป็นความสำคัญของความกว้างของถนนทำให้แบบปัจจุบันนะคะหลายๆโครงการหรือที่ดินหลายๆแปลงไม่ว่าจะเป็นที่ดินแบ่งขายหรือที่ดินแบ่งขายที่เราทำเองแบบนี้ค่ะถ้าเรามีโอกาสในการที่เราจะทำถนนสักหนึ่งเส้นสักหนึ่งอันขึ้นมาเพื่อจะให้เข้าถึงแปลงที่ดินนะคะเราก็จะให้ความสำคัญกับความกว้างของถนนมาเป็นอันดับหนึ่งเหมือนกันแม้ว่ามันอาจจะเป็นต้นทุนที่มันสูงแต่ต้นทุนที่มันสูงเนี่ยมันตอบแทนเรามาด้วยความคุ้มค่าของผู้อยู่อาศัยความคุ้มค่าของคนถือครองแบบนั้นนะคะก็เป็นการลงทุนที่เหมาะสมและเป็นการลงทุนที่น่าลงทุนมากๆเลยนะคะนี่ก็เป็นข้อสำคัญของคำว่าถนนกว้างนะคะเผื่อหลายๆคนมองข้ามจุด3จุดนี้ไปก็ครั้งต่อไปนะคะเวลาดูที่ดินนะคะก็ให้ความสำคัญกับความกว้างของถนนด้วยนะคะให้ความสำคัญในที่นี้ก็คือบางท่านนะบางอันนี้ต้อง ขอย้ำนะคะบางท่านนะคะอาจจะมีมุมมองที่ต่างกันเนาะบางคนเนี่ยค่ะสมมติเวลาไปเลือกที่ดินสักหนึ่งแปลงเนี่ยแปลงนี้ความกว้างของถนนอยู่ที่6เมตร6เมตรพอดีแล้วก็ทางเข้าเนี่ยมีบ้านเพื่อนบ้านอาศัยอยู่เยอะแยะเลยไม่เปลี่ยวไม่เหงาเป็นคอนกรีตเรียบร้อยอาจจะเป็นตารางวาละ 10,000 สมมุตินะคะส่วนอีกแปลงหนึ่งบ้านเรือนยังไม่เยอะหรอกแต่ความกว้างของถนนอยู่ที่8เมตรเป็นถนนดินเป็นถนนสาธารณะตารางวาละ 8,000 เทียบง่ายๆตารางวาละ 10,000 เหมือนกันโอเคหลายๆคนก็อาจจะไปเทใจให้ถนนคอนกรีตให้ที่ดินที่อยู่ในชุมชนเพราะความว่าไม่เหงาเพราะความว่าไม่เปลี่ยวแล้วก็เพราะความที่คิดว่าโอเคถนนเป็นคอนกรีตมันเข้าออกได้สะดวกกว่าเสร็จแล้วพอเรามามองอีกแปลงหนึ่งที่เป็นราคาที่เท่ากันแต่ความกว้างของถนนอยู่ที่8เมตรคือกว้างมากกว่าถึง2เมตรแล้วมองว่าตรงนั้นเป็นถนนดินอยู่แล้วก็บ้านเรือนยังไม่เยอะแบบนี้นะคะทุกคนเชื่อได้เลยค่ะว่า60หรือ 70% ก็จะเทมาที่ถนนคอนกรีตใช่ไหมคะแต่เราอยากจะให้มองไปถึง5ปี10ปีข้างหน้าถนนที่เป็น6เมตรเนี่ยมันขยายอีกไม่ได้แล้วมันเป็นอะไรที่มันจำกัดเพื่อนบ้านที่อยู่อาศัยนั้นก็จะไม่มีทางเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นแล้วเพราะว่าสร้างบ้านอะไรเรียบร้อยแล้วไปแล้วถูกต้องไหมคะดังนั้นในอีก5ปีข้างหน้าตรงบ้านที่มันเป็นคอนกรีตตรงบ้านที่มีชุมชนอยู่อาศัยสิ่งที่เราจะได้รับหลังจาก5ปีหลังจากที่เราถือครองแปลงนั้นเชื่อไหมคะมันจะเป็นความอึดอัดเชื่อไหมคะมันจะเป็นความที่แบบว่าแม้ว่าเราอาจจะรู้จักเพื่อนบ้านในแถวนั้นแต่เราจะรู้สึกว่าเราขยายต่อไม่ได้แล้วถนนเมื่อมีเพื่อนบ้านคนใดคนหนึ่งจอดรถหน้าบ้านเราก็จะรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมต้องจอดรถหน้าบ้านเอ๊ะมันทำให้เราเข้าบ้านไม่สะดวกนะแบบนี้ค่ะนี่คือสิ่งที่ได้รับ หลังจาก5ปีไปแล้วในขณะเดียวกันในอีกแปลงหนึ่งที่อยู่อาจจะอยู่นอกมาหน่อยความกว้างของถนนอยู่ที่8เมตรแม้ว่าในปัจจุบันมันเป็นดินแต่ในอีก5ปีข้างหน้ามันเป็นคอนกรีตขึ้นมา คิดดูค่ะว่าพอมันเป็นคอนกรีตความสะดวกในการเข้าถึงเราจะค่อยๆสะดวกมากยิ่งขึ้นแม้ว่ามีเพื่อนบ้านข้างเคียงเกิดขึ้นมากขึ้นมีคนจอดรถหน้าบ้านแต่ก็ยังเหลือพื้นผิวให้การจราจรยังคงสะดวก ความสะดวกหลังจาก 5 ปีไปแล้วหลังจาก 10 ปีไปแล้ว แปลงที่เป็นถนนดินมาก่อนเนี่ยแน่นอนราคามันก็จะเพิ่มขึ้นอีกเป็นเท่าตัวเลย ในขณะที่ที่ดินที่อยู่ในถนนคอนกรีตตรงนั้น แม้ว่ามันอาจจะเพิ่มราคา แต่ว่าความต้องการของผู้คนมันก็จะถูกน้อยลงเพราะมันถูกเป็นชุมชนมากขึ้น มันดูแออัดมากขึ้น มันดูมีข้อจำกัดในเรื่องของการใช้พื้นที่ที่มากขึ้นแบบนี้นะคะนี่คือความต่างของถนนกว้างกับถนนแคบนะคะ อยากให้มองไปถึงอนาคตด้วยเพราะการซื้อที่ดินบางครั้งก็เหมือนการเลือกอนาคตของเราด้วยเหมือนกันนะคะ ความสำคัญของหน้าแปลงมันเลยเป็นที่มาของอนาคตของที่ดินแปลงนั้นๆด้วยเช่นเดียวกันค่ะ อันนี้คือ 3 ข้อมาแล้วนะคะสำหรับข้อสำคัญของความกว้างของถนน ในเรื่องข้อที่ 4 ของความสำคัญของถนนนะคะ ข้อที่ 4 ของเราบอกว่า โครงการใหญ่ๆ หรือการพัฒนาโครงการใหญ่ๆ มักจะชอบใช่เลยค่ะ เพราะว่าพอถนนกว้างนะคะโครงการใหญ่ๆ ก็มักจะให้ความสำคัญ ไม่ว่าจะเป็นโครงการบ้านจัดสรรโครงการในการทำที่อยู่อาศัยที่แบบขนาดใหญ่ หรือทำห้างสรรพสินค้าอะไรต่างๆนะคะ เมื่อมีถนนที่กว้างอะค่ะ มันจะบ่งบอกถึงการเข้าถึงที่ง่าย มันสามารถดึงดูดให้ผู้คนได้สนใจที่จะเข้าไปถึงแปลงตรงนั้นได้ง่ายขึ้น ให้ดึงดูดให้กับผู้คนเนี่ยให้ผ่านไปยังเส้นทางนั้นได้มากขึ้นโครงการใหญ่ๆ ก็เลยจะชอบ ยิ่งโครงการทำบ้านจัดสรรที่มีถนนใหญ่ ๆ หน้าบ้านไปแล้วนะคะ เวลาที่เขาจัด หน้าหมู่บ้าน จัดพื้นที่หน้าหมู่บ้านให้ดูน่าสนใจค่ะ มันก็จะดูชัดขึ้น มันก็จะดูทำให้แบบบ้านภายในนะมันดูหรูหรามากยิ่งขึ้นนะคะ นี่คือเป็นข้อที่ 4ที่เป็นข้อดีความสำคัญของถนนที่กว้างนะคะ ข้อที่ 5 ที่มันเป็นข้อดีของถนนกว้างอีกแบบหนึ่งก็คือข้ออะไรคะเป็นจุดดึงดูดความสนใจให้เกิดการลงทุนที่หลากหลาย การดึงดูดความสนใจในที่นี้นะคะ พอถนนที่กว้างเนี่ยมันเกิดไอเดียในการสร้างสรรค์ มูลค่าในที่ดินในแต่ละแปลง เพราะว่าคำว่าถนนกว้างแน่นอนละค่ะเราไม่ได้จำกัดนะคะว่าความกว้างของถนนมันอยู่เท่าไหร่ แต่ว่าพอเป็นถนนกว้างเนี่ยมันดึงดูดให้เกิดการสัญจรที่มากขึ้น พอมันดึงดูดให้เกิดการสัญจรที่มากขึ้น แปลงที่ดินที่อยู่ติดกับถนนที่กว้างค่ะ มันก็จะเริ่ม คนที่เป็นเจ้าของหรือคนที่จะมาซื้อหรือคนที่เป็นนักลงทุนนะคะก็มักจะมีไอเดียต่างๆ นานาในการที่จะสร้างสิ่งปลูกสร้างในที่ดินที่อยู่ติดถนนกว้าง หรือ ก็จะเกิดให้เกิดไอเดียในการสร้าง นอกจากสร้างมูลค่านอกจากสร้างกำไรแล้วยังก่อให้เกิดไอเดียใหม่ๆ เช่น จากเดิมเนี่ยข้อที่ 4 เราบอกว่าโครงการใหญ่โครงการจัดสรรใช่ไหมคะแต่ไม่ใช่เฉพาะอย่างนั้นมันอาจจะเกิดโครงการทำ ที่พักทำโรงพยาบาล หรือทำร้านอาหารทำคาเฟ่หรือมากไปกว่านั้นอาจจะทำเป็นเขาเรียกอะไรเป็น health net แบบนี้แหละค่ะก็อาจจะเป็นไปได้นี่คือแบบไอเดียต่างๆ ที่เกิดขึ้นมันจะเกิดขึ้นพลั่งพลูเข้ามา แล้วยิ่งบริเวณแถวนั้นเป็นที่ชุมชน เป็นที่มีผู้อยู่อาศัยมากขึ้น หรือเป็นเส้นทางผ่านไปยังสถานที่สำคัญต่างๆ เมื่อมีถนนที่กว้างที่ดินที่อยู่บริเวณนั้นก็จะถูกก่อสร้าง ก็จะถูกสร้างเป็นมูลค่าต่างๆ ที่เกิดขึ้นได้มากมายนะคะ ร้านค้าเอ่ยร้านขายอุปกรณ์อะไรต่างๆเลยแบบนี้นะคะหรือร้านนวดร้านอาหารร้านคาเฟ่สวยๆก็จะเกิดขึ้นเนี่ยนะคะคือการดึงดูดให้เกิดการลงทุนที่หลากหลาย ก็จะเกิดขึ้นมากขึ้นในถนนที่กว้างนะคะ นี่เป็นข้อดีของถนนกว้างเหมือนกันนะคะ ดังนั้นท่านไหนที่มีที่ดินที่ติดถนนกว้างค่ะก็ลองพิจารณาปรับแต่งที่ดินให้ดูสวยนะคะ แล้วก็ตั้งราคาที่เหมาะสมนะคะ ลองค่ะว่าก็จะมีคนสนใจเข้ามาสอบถามได้อยู่เรื่อยๆเช่นเดียวกันค่ะ ข้อสุดท้ายนะคะของ ความสำคัญของถนนกว้างก็คือ มันก่อให้เกิดมูลค่าเพิ่มที่หลากหลาย มันสามารถสร้างมูลค่าเพิ่มที่หลากหลายคำว่าสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับที่ดินที่หลากหลายเนี่ยมันอาจจะเกิดขึ้นจากหนึ่งเราปล่อยเอาไว้ให้สิ่งแวดล้อม มันเพิ่มมูลค่าให้กับที่ดิน ปล่อยให้สิ่งแวดล้อมมันเพิ่มความต้องการให้กับที่ดินของเราก็ได้ หรือข้อที่ 2 ปล่อยเช่าก็ได้ค่ะการปล่อยเช่าเนี่ยสามารถปล่อยเช่าได้หลากหลาย เช่าบางส่วน เช่าทั้งหมด เช่าเป็นรายปี เช่ารายเดือน หรือเช่าราย10ปีก็ยังทำได้ ถัดมาซึ่งการเช่าเนี่ยนอกจากจะเช่าทำสิ่งปลูกสร้าง เช่าที่ดินเปล่าๆยังให้เช่าเป็นทำป้ายโฆษณา เช่าที่จอดรถ เช่าทำตลาดแบบนี้แหละค่ะก็สามารถทำได้หรือเช่าสร้างโรงแรม เช่าสร้างห้างสรรพสินค้าแบบนี้ค่ะนี่ก็คือเป็นการเพิ่มมูลค่าที่หลากหลายสำหรับที่ดินที่ติดถนนกว้าง แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นค่ะก็ขึ้นอยู่กับสิ่งแวดล้อมโดยรวมเนาะขึ้นอยู่กับประชากรโดยรวม ขึ้นอยู่กับสถานที่ใกล้เคียงโดยรวม ขึ้นอยู่กับโอกาสในการที่จะสร้างมูลค่าโดยรวมด้วยเช่นเดียวกันขึ้นอยู่กับไอเดียของเจ้าของที่ดินด้วยเหมือนกันว่าจะแปลงที่ดินตรงนั้น ให้มันเป็นเงินได้ด้วยวิธีไหนนะคะ ก็แต่ว่าใด ๆ ก็แล้วแต่เนี่ยความกว้างของถนนถือว่าได้เปรียบในหลาย ๆ ข้อในหลาย ๆ จุด จาก 6 ข้อที่เรากล่าวมานะคะ ท่านไหนที่กำลังจะเลือกที่ดินอยู่ค่ะ ก็อย่าลืมมองความสำคัญของ 6 ข้อนี้นะคะ ในเรื่องของที่ดินถนนกว้างค่ะคำว่าถนนกว้างเนี่ยอย่าไปมองแค่สภาพถนนว่ามันเป็นคอนกรีตมันต้องเป็นคอนกรีตมันต้องมีท่อระบายน้ำแบบนี้ค่ะซึ่งคำว่าคอนกรีตหรือท่อระบายน้ำเนี่ยมันปรับปรุงกันได้ มันสามารถของงบประมาณมาทำได้ แต่ความกว้างของถนนบางครั้งมันถูกจำกัดแล้วมันเพิ่มไม่ได้ โอเค มันอาจจะลดได้แต่มันเพิ่มไม่ได้ถูกไหมคะถ้าเกิดอยู่เดิมมัน6จะเพิ่มเป็น8เนี่ยมันเป็นอะไรที่มัน ยากมากๆหนึ่งอาจจะ1ในพัน1ในร้อยมันถึงจะสามารถขยายได้ แต่ถ้าถนนของเรามันกว้างอยู่แล้ว การทำเป็นคอนกรีตมันอาจจะรอเวลาแค่1ปี2ปี หรือเวลาที่เราอยากได้ท่อระบายน้ำอาจจะต้องรองบประมาณแบบนี้ค่ะ ซึ่งมันมีโอกาสที่มันจะทำได้ง่ายกว่าการขยายถนน ดังนั้นนะคะถ้าเมื่อไหร่ที่เราต้องเปรียบเทียบที่ดินสักหลาย ๆ แปลงก็แล้วแต่อย่าลืมให้ความสำคัญ อย่าลืมให้น้ำหนักกับถนนที่กว้างไว้นะคะ เพราะว่าถนนกว้างแน่นอนมันได้เปรียบในหลาย ๆ มิติในหลาย ๆ องค์ประกอบและได้เปรียบในเรื่องของการลงทุนด้วย ได้เปรียบในเรื่องของการขายต่อ ได้เปรียบในเรื่องของการเอาที่ดินแปลงนั้นมาทำมูลค่า มาสร้างมูลค่าให้ได้เป็นเงินย้อนกลับมาหาเราด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ก็ วันนี้มาคุยเรื่องนี้ค่ะ เพราะว่าที่ดินแบ่งขายที่เราแบ่งอยู่ทั้งหมดนะคะไม่ว่าจะเป็นที่หาดพยูนใกล้หาดพยูนที่เป็นขนาดแปลงละ1ไร่แปลงนี้นะคะ แปลงนี้ของเรานะคะ ก็จะมีขนาดแปลงละ1ไร่ ก็อาจจะมีบางแปลงมีแปลงนี้นะคะมีขอโทษทีค่ะมีแปลงนี้นะคะที่287ตารางวาโอเคมองเห็นไหมคะอาจจะมีแปลงนี้ โอเคมองกล้องโอเคแปลงนี้287ตารางวาที่เล็กหน่อยแต่ว่าเป็นแปลงหัวมุมตรงนี้ค่ะเป็นแปลงหัวมุม ก็จะเป็น2,800,000แต่ว่าแปลงอื่นๆที่เป็น400ตารางวาแปลง B B2 B3 B4 B5 B6 B7 B8 แบบนี้ค่ะเป็นแปลงนั้น1ไร่หรือ400ตารางวาก็จะเป็นแปลงละ3ล้านเองซึ่งถนนหน้าแปลงเนี่ยค่ะเราทำไว้ให้ที่8เมตรเรามองว่าความกว้างที่8เมตรเนี่ยค่ะมันเป็นความกว้างที่สะดวกสำหรับการ สัญจรไปมาแล้วก็เป็นการสะดวกที่สะดวกสำหรับคนซื้อสะดวกสำหรับการสร้างมูลค่าเพิ่มด้วยเช่นเดียวกันนะคะก็เลยทำถนนไว้ที่8เมตรเนาะโอเค ขออนุญาตค่ะพอดีอันนี้มันขึ้นว่า limit โอเคขออนุญาตแป๊บนึงนะคะ โอเคอ่ะ 10 นาทีโอเคขออนุญาตต่อ แล้วก็อีกแปลงหนึ่งอยู่ที่หาดใกล้หาดแม่ลำพึงเช่นเดียวกันค่ะ แม้ว่าขนาดแปลงของเราอยู่แค่ 400 ตารางวา หรือ 200 ตารางวา เราก็ทำถนนให้ 8 เมตรเหมือนกัน เพราะว่าเราให้ความสำคัญกับการสัญจรที่สะดวก เราให้ความสำคัญกับการสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับที่ดินในอนาคต เราให้ความสำคัญกับผู้อยู่อาศัยนะคะ เราก็เลยทำถนนไว้ที่ 8 เมตร คือไม่ว่าจะเป็นแบบว่าไม่ว่าเราจะรู้สึกว่าเอ๊ะที่ดินความกว้างของที่ความกว้างของถนนมันที่ 8 เมตรเนี่ยมันเป็นต้นทุนที่มันมากขึ้น แต่เมื่อเรามองไปถึงความคุ้มค่าของลูกค้าที่มาซื้อ เพราะว่าที่ดินเปล่าบางครั้งเวลาที่เราแบ่งขายค่ะ เราไม่สามารถสร้างสิ่งปลูกสร้างที่มันแบบสวยๆให้ลูกค้าได้เห็น เราทำได้แค่ที่ดินแปลงหนึ่งแปลง แต่ว่าการสร้างมูลค่าภายในเนี่ยสิ่งปลูกสร้างภายในมันเป็นเรื่องของลูกค้า มันเป็นเรื่องที่ลูกค้าจะต้องใส่ลงไปในที่ดินแต่สิ่งที่เราทำให้นอกจากรูปแปลงนอกจากขนาดแปลงแล้วก็คือความกว้างของถนนนี่แหละค่ะที่จะทำให้มูลค่ามันเพิ่มได้เร็วหรือมันเพิ่มได้ช้าให้กับผู้อยู่อาศัยนะคะ ก็เลยให้ความสำคัญกับความกว้างของถนน ทุกๆ แปลงที่เราแบ่งค่ะจะเป็นถนนที่ 8 เมตรเกือบทั้งหมด ไม่ว่าภายในมันจะมีกี่แปลงนะคะ ความกว้างของถนนจะมาอันดับหนึ่งคือ 8 เมตรมาก่อนนะคะ แต่ยกเว้นจะอาจจะมีบางแปลงที่แบบ หน้าแปลงมันแคบอะค่ะ เวลาที่เราทำถนนมันกว้างเนี่ยมันก็จะทำให้ความลึกของแปลงเนี่ยมันดูไม่เหมาะสมกับขนาดแปลงก็เลยอาจจะลงมาที่ 7 แต่จะไม่ต่ำกว่า 7 นะคะ แต่จะไม่ลงมาที่ 6 ค่ะ เพราะว่า 6 ก็ถือว่ามันพอดีเกินไป พอ 7 เนี่ยก็อาจจะแบบสะดวกขึ้นมาหน่อยนึงแบบนี้ค่ะ ก็ตรงนี้แหละค่ะคือข้อดีของถนนกว้างเนาะแล้วก็เป็นความสำคัญของที่ดินแบ่งขายที่ให้ความสำคัญกับความกว้างของถนนจะดีกว่าเนาะเพราะว่าคนอยู่อาศัยอะค่ะ อนาคตเราตอบไม่ได้ว่าเขาอาจจะใช้พื้นที่หน้าบ้านในการจอดรถ หรืออาจจะใช้พื้นที่หน้าบ้านในการทำประโยชน์ใดๆ แม้ว่าเป็นการชั่วคราวหรือเป็นการถาวรก็แล้วแต่ แต่พอมีความกว้างของถนนที่กว้างค่ะอย่างน้อยๆค่ะเขาก็จะมีโอกาสในการที่จะสะดวกในการที่จะจัดสรรพื้นที่ในพื้นที่ที่เป็นหน้าบ้านของเขาเนาะนี่ก็คือข้อดีของถนนที่กว้างนั่นเองค่ะวันนี้ที่มาคุยกันเรื่องนี้ค่ะเพราะว่าหลายๆ คนอาจจะมองข้ามไปเนาะหลายๆ คนอาจจะแบบเอ้ยทำไมที่ดินแปลงนี้ราคาสูงแต่เวลาไปมองเฮ้ยมันถนนมันกว้างนะแต่หลายๆ คนก็จะถนนกว้างแล้วยังไงอะไรแบบนี้ค่ะพอมีคำถามว่าแล้วยังไงเราก็เลยเป็นที่มาของการมาคุยกันถึงรายละเอียดของวันนี้แล้วค่ะว่าความกว้างของถนนเนี่ยมันให้อะไรเราได้บ้าง มันเป็นองค์ประกอบที่ดีๆ ทางอ้อมให้อะไรกับเราได้บ้างนะคะเผื่อหลายๆคนนะคะจะหลังจากนี้หลังจากที่เราแชร์ประสบการณ์ในเรื่องนี้ไป อาจจะได้เอาไปใช้ในการเลือกที่ดินนะคะแล้วก็จะทำให้การตัดสินใจที่ดินเนี่ยทำได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนะคะ แต่สำหรับท่านไหนที่สนใจที่ดินในเขตบ้านฉางนะคะ ก็ติดต่อเรามาได้นะคะ หรือสนใจที่ดินแบ่งขายที่เราแบ่งอยู่ที่อยู่ใกล้หาดพยูนหรือว่าใกล้หาดแม่ลำพึงค่ะก็ติดต่อมาได้นะคะ ตอนนี้ถือว่าทั้งสองแปลงอะค่ะสิ่งที่เราให้กับลูกค้านอกจากขนาดนอกจากถนนที่กว้างแล้ว ลูกค้ายังได้ความคุ้มค่าจากราคาที่มันมีราคาที่มันแบบคุ้มค่ามากๆ แล้วก็ถ้าเทียบกับบริเวณใกล้เคียงเนาะยังถือว่าแปลงของเราเนี่ยเป็นราคาที่ต่ำกว่าข้างเคียงค่อนข้างเยอะนะคะ เราเลยทำให้แบบถ้าสมมติลูกค้าตั้งงบประมาณไว้1 ล้าน ถ้าไปซื้อแปลงอื่นอาจจะได้สมมตินะคะ ถ้าไปซื้อแปลงอื่นอาจจะได้แค่ประมาณ1งาน พอมาของเราเนี่ยอาจจะได้1งานครึ่งหรือบางที2งานแบบนี้ค่ะนี่คือความคุ้มค่าที่ได้จากการจ่ายเงินมานะคะก็หวังว่าสิ่งที่เรามอบมาสิ่งที่เรานำเสนอแล้วก็ที่ดินที่เราขายทุกๆแปลงเนี่ยจะสามารถดึงไอเดียให้กับลูกค้าหลายๆคนนะคะได้นึกภาพได้ออกว่าเอ๊ะถ้าเราซื้อที่ดินแปลงนี้แล้วเราจะเอาไปทำอะไรดีหรือถ้าเราต้องจ่ายเงินสักหนึ่งก้อนไปซื้อที่ดินนะคะเราจะเลือกแปลงไหนดีเราจะมาเลือกโซนไหนดีจะใกล้หาดแม่ลำพึงหรือใกล้หาดพะยูนดีนะคะแต่ว่าถ้าเป็นที่หาดใกล้หาดพะยูนนะคะแม้ว่ามันอาจจะราคาสูงกว่าในต่อ1ไร่แต่มูลค่าที่มันจะเพิ่มขึ้นมาในอนาคตคือด้วยความที่มันใกล้แหล่งท่องเที่ยวที่เป็นทะเลนะคะทะเลบ้านฉางใกล้สนามบินอุตภเปาซึ่งเป็นโครงการของรัฐซึ่งเป็นสถานที่ที่แบบขนถ่ายผู้คนจากนอกประเทศเข้ามายังประเทศเราหรือขนถ่ายสินค้าหรือขนถ่ายผู้คนจากประเทศเราไปยังประเทศ ต่างประเทศแบบนี้ค่ะจุดนี้ก็เป็นจุดสำคัญระดับประเทศเลยนะคะและอีกจุดหนึ่งก็คือนิคมอุตสาหกรรมมาบตาพุดซึ่งเป็นนิคมที่มีผู้คนไปทำงานมีผู้คนมาลงทุนมีการแบบเจรจาสื่อสารในเรื่องของธุรกิจในเรื่องของอุตสาหกรรมเยอะแยะมากมายพื้นที่บ้านฉางก็จะเป็นพื้นที่รองรับอะค่ะที่อยู่อาศัยรองรับผู้ที่มาติดต่อทั้งนิคมอุตสาหกรรมแล้วก็ทั้ง สนามบินแล้วก็ผู้ที่มาท่องเที่ยวที่ทะเลด้วยเหมือนกันทำให้ที่ดินต่างๆพื้นที่ดินเปล่าต่างๆมันสามารถสร้างมูลค่าที่ตอบโจทย์กลุ่มหลายๆกลุ่มในบริเวณนี้นะคะดังนั้นคนไหนที่สนใจที่ดินแล้วก็มีงบประมาณที่มากพอก็เลือกที่ใกล้หาดพะยูนได้เลยนะคะตรงนี้จะไร่ละ3 ล้านบาทนะคะหรือท่านไหนที่ชอบที่ดินที่แบบมีบรรยากาศดีๆมีบรรยากาศสงบมีบรรยากาศความเป็นส่วนตัวต้องการจะสร้างบ้านไว้พักผ่อนต้องการจะสร้างบ้านไว้สำหรับนักท่องเที่ยวมาเช่าหรือต้องการจะสร้างบ้านไว้สำหรับ ผู้อยู่อาศัยที่เป็นต่างชาติที่มาท่องเที่ยวแล้วมาพักระยะยาวเป็นปีเป็น6เดือนแบบนี้ค่ะที่ดินที่ใกล้หาดแม่ลำพึงก็เป็นอีกที่หนึ่งที่น่าลงทุนเหมือนกันนะคะเพราะว่าพอซื้อไปแล้วสามารถสร้างบ้านเช่าได้เลยแล้วก็เราการันตีได้ค่ะว่าจะมีต่างชาติมาเช่าแน่นอนนะคะในพื้นที่ตรงนั้นเพราะว่าโซนในเขตตะพงในเขตบ้านเพที่อยู่ใกล้หาดแม่ลำพึงค่ะถ้าเกิดท่านไหนที่ไปเที่ยวท่านไหนที่ขับรถไปดูก็จะเห็นว่าจะเห็นชาวต่างชาติเยอะมากเป็นชาวตะวันตกเยอะที่สุดเลยนะคะแล้วก็เป็นคนที่เขามาพักผ่อนจริงๆแล้วก็เป็นคนที่พร้อมจะจ่ายจริงๆในการอยู่บ้านพักในการที่สามารถที่จะแบบว่าอยู่บ้านพักแล้วไปทะเลได้อย่างง่ายแบบนี้ค่ะนี่คือเป็นโอกาสในการลงทุนของหลายๆคนนะคะลองเข้าไปดูในพื้นที่ที่เราแบ่งขายได้แล้วก็แต่ละแปลงอะค่ะ ติดต่อมาที่เบอร์ในหน้าช่องได้เลยนะคะเดี๋ยวเราจะส่งพิกัดส่งทำเลให้ส่งผังแปลงให้ค่ะลูกค้าชอบแปลงไหนสามารถเลือกได้เลยนะคะในที่ดินแบ่งขายที่เราจัดไว้ที่ใกล้หาดแม่ลำพึงแล้วก็ใกล้หาดพะยูนค่ะทั้งสองแปลงเป็นโฉนดหมดเลยนะคะแปลงที่หาดใกล้หาดแม่ลำพึงเนี่ยเป็นโฉนดที่แบ่งเรียบร้อยแล้วแต่ละแปลงเนี่ยเป็นโฉนดพร้อมโอนลูกค้าสามารถที่จะนัดดูพื้นที่นัดจองแปลงแล้วก็นัดโอนได้เลยส่วนแปลงที่ใกล้หาดพะยูนเนี่ยทั้งหมดตอนนี้ยังเป็นโฉนดแปลงใหญ่ปล่อยให้ยังเปิดให้ลูกค้าไปจองนะคะจองก่อนจองไว้แล้วค่ะเดี๋ยวเราก็จะไปค่อยไปยื่นเรื่องแบ่งแยกเพราะว่าการที่เราให้ลูกค้าจองในที่นี้เนื่องจากว่าในแปลงที่อยู่ใกล้หาดพะยูนนะคะเป็นแปลงขนาดใหญ่โฉนด1ใบเนี่ยอยู่ที่23ไร่ การที่เราจะแบ่ง1ครั้งเนี่ยเราแบ่งได้แค่9แต่ดังนั้นการแบ่งได้9แปลงอะค่ะเราก็เลยต้องมาดูว่าความต้องการของลูกค้าแต่ละคนเนี่ยบางคนอาจจะต้องการ1ไร่บางคนอาจจะต้องการ2ไร่3ไร่แบบนี้แหละค่ะเราเลยอยากให้เกิดการจองก่อนเราถึงจะไปยื่นแบ่งแยกเพื่อให้แบบว่าการแบ่งแยกออกมาเราแต่ละครั้งเนี่ยมันเหมาะสมกับมันเหมาะสมกับความต้องการของลูกค้าพอดีนะคะเลยทำให้แบบเกิดที่มาที่ไปของการเปิดจองในที่ดินแบ่งขายที่อยู่ใกล้หาดพะยูนนะคะแม้ว่าเราจะทำผังไว้ที่1ไร่1ไร่นะคะแต่ว่าลูกค้าก็สามารถที่จะรวบแปลงได้รวบแปลงเป็น2ไร่3ไร่หรือฝั่งอีกฝั่งหนึ่งของผังที่เราจัดไว้ก็มีขนาดเป็น6ไร่7ไร่แบบนี้ลูกค้าก็ยังสามารถเลือกจองได้เหมือนกันดังนั้นนะคะพอเปิดจองมาพอมีลูกค้าจองค่อยไปยื่นแบ่งแยกให้แล้วแบ่งแยกออกมาก็จะได้โฉนดตามขนาดที่ลูกค้าจองพอดีแบบนี้นะคะนี่คือการแบ่งขายที่ดินที่อยู่ใกล้หาดพะยูนบ้านฉางนะคะส่วนที่อยู่ที่หาดแม่ลำพึงเนี่ยค่ะเราจัดไว้ให้เลยมีเริ่มต้นตั้งแต่200ตารางวา200ตารางวา300ตารางวา1ไร่แล้วก็2ไร่ค่ะลูกค้าสามารถเลือกได้แต่ละแปลงก็จะมีรูปสี่เหลี่ยมสวยงามมีด้านหน้าทิศแปลงไปด้านทิศตะวันออกและด้านทิศตะวันตกนะคะสามารถให้ลูกค้าเลือกได้ว่าชอบทิศไหนนะคะหรืออยากได้แบบสร้างบ้านอยู่เองก็โอเคเลือกที่200ตารางวาอยากได้สำหรับสร้างบ้านเพื่อเช่าก็โอเคไปเลือกที่2ไร่แบบนี้ค่ะนี่คือ ความยืดหยุ่นของขนาดแปลงที่เราจัดไว้ให้ที่ที่ดินแบ่งขายที่ใกล้หาดแม่ลำพึงนะคะสนใจโซนไหนก็ติดต่อเรามาได้เลยค่ะ เบอร์โทรก็มีอยู่ที่หน้าช่องนะคะสนใจแปลงไหนติดต่อเรามาได้นะคะเราจะได้ส่งพิกัดให้เลือกได้เนาะโอเคนะคะวันนี้ก็มาคุยกันในเรื่องของ ข้อสำคัญของการเลือกที่ดินจากความกว้างของถนนตรงนี้แหละค่ะเลยเป็นที่มาที่ไปของการนำเสนอขายที่ดินด้วยเหมือนกันค่ะเพราะว่าทุกๆวันที่ไปดูที่ดินนะคะก็จะเห็นความต่างของถนนสิ่งที่เราได้ไปดูที่ดินในทุกๆวันหรือการไปสำรวจที่ดินบ่อยๆหลายๆที่อะค่ะสิ่งที่เราได้นอกจากราคาที่มันต่างกันตามทำเลตามขนาดแปลงตามรูปแปลงตามสภาพแวดล้อมแล้วเรายังเห็นถึงความกว้างของถนนเรายังไปเห็นถึงโอกาสที่ถนนเส้นนั้นมันจะสร้างความเจริญไปยังที่ดินแต่ละแปลงเป็นอย่างไรนี่แหละค่ะเลยเป็นที่มาของถ้าเรายิ่งดูที่ดินบ่อยๆดูมากดูมากเท่าไหร่เราก็จะยิ่งเพิ่มประสบการณ์ในการที่จะคัดเลือกที่ดินเราก็ยิ่งเพิ่มทักษะในการเห็นข้อแตกต่างของที่ดินในแต่ละแปลงนะคะดังนั้นท่านไหนที่กำลังจะเลือกที่ดินท่านไหนที่กำลังจะมองหาที่ดินแต่ละแปลงนะคะเราก็สนับสนุนนะคะให้ดูที่ดินหลายๆแปลงแม้ว่าสมมุติว่าเราอยากได้ที่ดินเพียงแค่1งานแต่มีคนเสนอ1ไร่แต่มีคนเสนอ50ตารางวาแต่มีคนเสนอ2ไร่แบบนี้แหละค่ะก็ให้เราเปิดโอกาสให้ตัวเองได้ไปดูนะคะการเปิดโอกาสให้ตัวเองได้ไปดูอย่างน้อยๆคือเราเห็นข้อแตกต่างของที่ดินอย่างน้อยๆเราเห็นข้อแตกต่างของหน้าแปลงสภาพแวดล้อมหรือเราอาจจะไปเจอว่าเอ๊ะจากเดิมที่เราเคยได้อยากได้100ตารางวาพอเราไปเจอ1ไร่เราอาจจะเอ๊ะ1ไร่มันก็อาจจะดูดีกว่า1ไร่มันก็อาจจะเพิ่มกำไรให้เราดีกว่านะอะไรแบบนี้ค่ะหรือเผลอๆนะคะถ้าเป็นโบนัสจริงๆเราอาจจะไปเจอว่างบประมาณที่เราตั้งเอาไว้สำหรับซื้อที่ดิน1งานเนี่ยมันสามารถซื้อ1ไร่ได้นะทำไมเราไม่เลือก1ไร่ล่ะแบบนี้ค่ะนี่คือเป็นข้อดีของการดูเยอะๆข้อดีของการไปเจอในหน้าไปเจอผู้ขายที่ต่างๆต่างๆกันต่างๆลักษณะเจอที่ดินหลายๆแปลงแบบนี้ค่ะเป็นข้อดีเป็นการเพิ่มทักษะให้เราได้หมดนะคะอย่าปิดกั้นโอกาสตัวเองนะคะเพราะว่าการปิดกั้นโอกาสตัวเองเท่ากับเป็นการปิดกั้นอนาคตการปิดกั้นในสิ่งที่จะได้โอกาสดีๆด้วยเช่นเดียวกันค่ะก็หวังว่าวันนี้ที่เราเอามาแชร์เนี่ยจะเป็นผลดีให้กับหลายๆท่านนะคะแล้วก็เป็น เป็นข้อให้ทำให้การตัดสินใจเลือกที่ดินนะคะทำได้ง่ายขึ้น หรือท่านไหนที่กำลังลังเลอยู่ก็จะได้ตัดสินใจได้ง่ายขึ้น หรือท่านไหนที่ยังไม่เคยสนใจในเรื่องของการลงทุนที่ดิน ไม่เคยสนใจในเรื่องของการดูที่ดิน ไม่เคยสนใจในเรื่องขององค์ประกอบของที่ดินต่างๆ ก็จะได้หันกลับมาสนใจค่ะ ก็จะทำให้เราแบบการค้าขายที่ดินหรือธุรกิจเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์เนี่ยมันดูคึกคักมากยิ่งขึ้นนะคะ ก็หวังว่าช่องของเราจะเป็นอีกหนึ่งช่องนะคะที่เพิ่มความรู้เพิ่มทักษะให้กับหลายๆคนนะคะ เรามีประสบการณ์ในด้านไหนเราก็จะมาแชร์ค่ะ เราไม่ได้เก่งค่ะแต่แค่เราแชร์ประสบการณ์ที่เราเจอมาเท่านั้นเองนะคะ หลายๆคนอาจจะเจอประสบการณ์มากกว่านี้นะคะ ก็เอามาแชร์ในช่องได้นะคะ เอามาใส่คอมเมนต์ไว้ให้ได้นะคะ เผื่อว่า เราค่อยมาต่อยอดซึ่งกันและกันนะคะ ถือว่าเป็นการเพิ่มความรู้ให้กันและกัน เป็นการแชร์ความรู้ให้กันและกันด้วย แล้วก็เป็นการแชร์ความรู้ให้กับคนที่เข้ามาอ่านใหม่ด้วยเช่นเดียวกันนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากนะคะที่เข้ามารับชมกันในวันนี้ แล้วก็ฝากติดตามช่องนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าสนใจที่ดินแปลงไหนในเขตบ้านฉางสนใจที่ดินแปลงไหนที่เราแบ่งขายอยู่ไม่ว่าจะใกล้หาดพะยูนหรือใกล้หาดแม่ลำพึงค่ะ ก็ติดต่อเรามาได้ค่ะ นัดชมแปลงจริงได้ นัดจองได้ นัดโอนได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณอีกครั้งค่ะ สวัสดีค่ะ